สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 19-25 กันยายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับความคืบหน้านะคะของสิ่งที่รอคอย การรอผลนะคะ การรอข่าวจากทางไกล การที่ได้รับชัยชนะนะคะ หรือว่าพบหนทางในการแก้ไขปัญหา สามารถสรุป เรื่องของบทเรียนได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวหน้าต่อไปในอนาคต การงานนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะสมปรารถนามากขึ้นนะคะ ถ้ามีการแข่งขัน มีการสอบ ก็ถือว่าจะทำผลคะแนนได้ดี เอาชนะคู่แข่งได้ง่ายนะคะ ทีมงานมีทีมงานที่ดีนะคะ พบกับความสุขความสำเร็จร่วมกันได้ เรื่องของการเงินมีผลตอบแทนที่ดีงอกเงยมากขึ้น มีเกณฑ์ได้รายได้หลักนะคะ หรือว่ารายได้เสริมเข้ามาเพิ่มพูนอีกด้วย เป็นจุดหักเหนะคะ ที่คุณจะมองอนาคต เรื่องของการเงินการลงทุนมากขึ้น สุขภาพนะคะ มีความแข็งแรงที่ป่วยก็จะหายดีนะคะ มีไฟพร้อมนะคะ ที่จะลุยทำงานในสัปดาห์นี้ได้ คนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือได้รับคำตอบนะคะ จากเพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันนะคะ จะมีจิตใจที่ตรงกันเกิดขึ้น มีเกณฑ์สละโสดนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักสุขสมหวัง คนรักมองตาก็รู้ใจนะคะ มีการเอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ